ท่านทักษิณเองเนี่ยจะต้องประชุมทีมกฎหมายจะต้องหารือต้องทำอะไรเนี่ยคือคือหมายว่าต้องหาทางแก้ประเด็นเนี่ยให้ให้มันดีให้มันเนียนแล้วก็มันจะต้องไม่ขัดแย้งกับอ่าสิ่งที่
อืม
ราชทัณฑ์แจ้งสิ่งที่แพทย์โรงพยาบาลตำรวจแจ้งมาพยานหลักฐานที่ตามระเบียบพิธีการของแต่ละหน่วยมา มันต้องไม่ขัดหรือแย้งกันแต่ความรู้สึกของประชาชนตอนนี้มันมันมันแย้งกันไปหมดถูกไหม
อืม
อ่ามันมันแย้งหมดเลยออกมาเสร็จกันออกมาสงกรานต์เหรอรดน้ำดำหัวไปทั่วเลยหาเสียงอะไรเลยผมให้ข้อสังเกตว่าไม่มีเลยกลับไปหาหมอที่ที่โรงพยาบาลติดตามอาการที่เข้าเฝือกก็เฝือกนะก็ไม่ได้ใช้ปลอกคอก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเออไม่ปรากฏอีกเลยออกมาปุ๊บแทบจะเป็นอะไรนะปกตินะครับฟิตเปี้ยอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยเลย
อื
นะครับ
ม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้อนรับท่านค่ะ เข้าสู่รายการแตกประเด็นค่ะ ที่นี่กับช่อง สิบสาม สยามไทย และดิฉันมนัชยาผิวเผือกนะคะ กับรายการนี้ที่ต้องบอกว่าทุกประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองค่ะ เราจะหยิบยกมาแตกประเด็นกันที่นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมการเมืองเศรษฐกิจต่างๆนะคะ และวันนี้นะคะต้องบอกว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยค่ะ ส่วนในช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายท่านค่ะก็ถกเถียงแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆกับคดีชั้น สิบสี่ นะคะ ที่ต้องบอกว่าติดตามกันอย่างมากอย่างเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะต้องบอกว่าใบเฟิร์นก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวค่ะ แต่ได้รับเกียรติจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับนะคะ ท่านเรืองไกรลีกิจวัฒนะ สวัสดีท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
เป็นท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมทางรายการของเราเนี่ยคือสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก แล้วก็ติดตามกันเรื่องของประเด็นชั้น สิบสี่ เยอะมากค่ะท่านค่ะ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งค่ะ ที่วันนี้ใบเฟิร์นขอเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมทุกท่านในการเรียนถามท่านก็คือ มีหลายคนสงสัยค่ะว่า เอ๊ะ เรื่องของคดีชั้น สิบสี่ เนี่ยท่านทักษิณแทบจะไม่ออกสื่อมาพูดหรือให้สัมภาษณ์ในประเด็นเรื่องนี้เลย ท่านมีความเห็นว่ายังไงคะว่าใช้กลยุทธ์ในการนิ่งเงียบสงบความเคลื่อนไหวต่างๆหรือเปล่าคะ
ผมว่าไม่ใช่ก็ต้องเรียก
<chuckles>
ประชุมทีมกฎหมายอย่างด่วนนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านเป็นบุคคลหนึ่งอยู่ในคำสั่งของศาลเนี่ยนะครับที่จะต้องไปชี้แจงไปให้ถ้อยคำอะไรต่างๆก็เลยเข้าใจว่าต้องไปศาลด้วยนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะถ้าไปแล้วก็เกิดศาลสั่งว่าเอ้าไม่ได้สั่งเลยเนี่ยยุ่งเลย
ค่ะ
<laughs> ขึ้นรถไปกลับไปที่เดิม
อ๋อ
นะ อ่าก็ก็ก็จะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นทีมกฎหมายจะต้องระดมกันพอสมควรทีเดียว
ค่ะ อืม
นะครับ
ท่านคิดว่าทั้งหมดนี้ค่ะ ณ ตอนนี้เนี่ยก็คือเรียกว่ากระบวนการทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยที่มีการนัดไต่สวนอะไรต่างๆ เพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงข้อสรุปของคดีความนี้ หรือว่าเป็นแค่กระบวนการที่กระทำขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าทำแล้วนะ ประมาณนี้ท่านคิดว่ายังไงคะ
เอ่อโดยกระบวนการของศาลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลเอ่อเรามีอยู่ศาลยุติธรรมศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือศาลทหารวิธีพิจารณาความของศาลเนี่ยแต่ละอันไม่มีทำเล่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นเรื่องจริงจังนะครับเพราะเรื่องความยุติธรรมแล้วก็ท่านบอกว่าเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่ยุติซึ่งสังคมก็เห็นแล้วล่ะท่านก็ต้องเห็นแล้วล่ะแต่การจะเขียนเป็นคำพิพากษาออกมานะครับเหมือนกับข่าวที่ท่านเขียนออกมาเนี่ยถ้าเราอ่านฎีกาอ่านคำวินิจฉัยอ่านคำสั่งศาลนะครับบ่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่าท่านจะต้องเขียนกระบวนการเนี่ยนะครับว่าระหว่างคู่ความเนี่ยนะมีกี่ประเด็นมีข้อกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีพฤติการอะไรบ้างแต่ละประเด็นเนี่ยอะไรใช่อะไรไม่ใช่ตีเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไปแล้วก็คำตัดสินออกมานะครับต้องได้เป็นข้อยุติคือคือจะมาบอกว่าเออเหมือนกับที่เราฟังทั่วๆไปน่ะคนนู้นเห็นอย่างนึงคนนี้เห็นอย่างนึงคนนี้บอกน้ำปิดไปแน่อะไรผมก็ยังงงว่าเอ๊ะมันจะไปคือคือหนึ่งศาลไม่ได้แจ้งอะไรคุณชาญชัยใช่ไหมศาลบอกห้ามห้ามห้ามพูดด้วยใช่ไหมก็ก็บอกว่าเออจะจะมีการพิจารณาในวันที่สามสิบก็ให้คุณชาญชัยก็ไปแล้วศาลก็แถลงข่าวไอ้ไอ้บคหนึ่งทับหกแปดออกมาพอเราอ่านใจความปุ๊บเราก็นึกถึงกระบวนการตัดสินของศาลต่างๆเนี่ยที่เราเคยอ่านเคยศึกษามาเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยแตกต่างกัน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ
ศาลจะต้องวินิจืฉัย
ม
นะครับบางเรื่องเนี่ยถ้าเป็นอย่างประเด็นข้อกฎหมายล้วนๆเนี่ยอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเป็นคำร้องไปเรื่องอ่าข้อกฎหมายศาลก็ฟังเสร็จศาลบอกว่าเออไม่จำเป็นต้องมีพยานอย่างอื่นเอกสารอื่นศาลวินิจฉัยเองได้แต่คำว่าวินิจฉัยเองได้ศาลก็ต้องเรียกเรียกเอกสารที่เกี่ยวข้องที่จะเขียนคำวินิจฉัยขึ้นมา
อื
ไม่ใช่มาเขียนได้หน้าสองหน้านะคำวินิจฉัยเนี่ยก็ต้องเขียนมาคำพิพากษาก็เช่นเดียวกันทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายตัวความคู่ความเป็นใครโจทก์จำเลยเป็นใครแต่ละคดีเป็น
ม ค่ะ อืม
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ เอ่อ กรณีนี้อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นเรื่องของศาลที่จะต้องใช้อำนาจนะครับ เพราะฉะนั้นคู่ความเนี่ยอาจจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่เห็นนะครับ ก็เป็นการทำคำสั่งของศาลนะ ศาลพิจารณาว่าว่ามีผู้
อืม
ผู้ร้องนะ เมื่อผู้ร้องอ่ะไม่ใช่ผู้เสียหาย ศาลก็บอกว่า อ่า ศาลไม่พิจารณาในฐานะที่คุณชาญชัยร้อง แต่เมื่อเป็นความปรากฏแล้วนะครับ ศาลก็จะต้องดำเนินกระบวนการพิจารณาของท่านไป
ค่ะ
เรื่องนี้เราจะเห็นชัดอย่างกรณีของ เอ่อ พรรคก้าวไกล
อืม
นะครับ ที่ต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับที่
ค่ะ
เอ่อ ถูกร้องยุบพรรคเนี่ยนะครับ ก็เมื่อมีกระบวนการแล้วเนี่ย กกต.เขาก็เห็นว่า อ่า เมื่อมีคำวินิจฉัยของศาลมาแล้ว เขาก็เห็นว่ามีความปรากฏ เขาก็ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ไปดำเนินการกระบวนการไต่สวนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก้าวไกลก็มีสิทธิ์ที่จะสู้ประเด็นเรื่องนี้นะในการที่ส่งศาลนะก็ไปขอขยายเวลานะครับ
<chuckles> ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาคง
ท่านคะ
คงไม่มีการขอขยายหรอก
<chuckles>
เพราะว่าศาลสั่งเลย
ค่ะ
สั่งว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยมี มีอะไรบ้าง ส่งมาครบไม่ครบอะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วใครจะไปขัดหมายอะหมายนี่ศาลฎีกาเชียวนะ
<chuckles>
นะครับ
ค่ะ
ก็คงต้อง ต้องรีบควานต้องทุกหน่วยอะนะครับ อ่า ก็คงจะต้องเหนื่อยอะ โดยเฉพาะตัว ตัวความที่เป็นจำเลยคือท่านทักษิณแล้วก็คู่กรณีที่ถูกกล่าวหา มันคือ คือไม่ใช่เป็นโจทย์นะ โจทย์หมายถึงอัยการหรือ หรือปปชเนี่ย หมายความว่า เอ่อ กรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องรอว่าเอาเอกสารพยานหลักฐานระเบียบที่เกี่ยวข้องกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะ
ค่ะ
กฎหมายราชทัณฑ์ปีไหนระเบียบคุณอะไรรัฐมนตรียุติธรรมคนเก่าออกมายังไงคนใหม่ไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงยังไง อันนั้นรายงานกรรมการสิทธิ์ก็เขียนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เรื่อง เรื่องพวกนี้ศาลก็สามารถที่จะดูได้เอง